เรือโนอาห์นะฮะที่จะพามนุษย์ 2,400 คนไปยังดาว Proxima Centauri เป็นเป้าหมายนะฮะใช้เวลาเดินทาง 400 ปีซึ่งยานลำนี้มีชื่อว่า Chrysalis นะฮะเป็นยานที่ชนะในโปรเจกต์ Hyperion เป็นโปรเจกต์ที่จะเอานักออกแบบวิศวกรรม แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยมาช่วยกันนะฮะเสนอแนวคิดยานที่มีโอกาสเป็นไปได้จริงมากที่สุดในหัวข้อ Generation Ship เป็นยานที่ให้คนเนี่ยไปอยู่อาศัยเป็นเวลายาวนานหลายรุ่นนะชั่วลูกชั่วหลานเนี่ยเพื่อเดินทางข้ามอวกาศในระยะเวลาที่นานมากๆซึ่งเป้าหมายของยานผู้ชนะ Chrysalis เนี่ยนะคือการอพยพมนุษย์ 2,400 คน เดินทาง 4.73 ปีแสงเพื่อไปยังระบบดาว Proxima Centauri ยานลำนี้นะข้างในจะประกอบไปด้วยสังคมขนาดเล็ก ซึ่งมีประชากรประมาณ 2,400 คน และใช้เวลาสร้าง 150 ถึง 300 ปี คือสร้างว่านานแล้วเดินทางต่ออีก 400 ปีนานกว่าอีก แผนคือขึ้นไปสร้างในอวกาศเลยขนวัสดุไปประกอบบนอวกาศยานเนี่ยยาว 54 กิโลเมตรนะ และก่อนที่ลูกเรือ 2,400 คนจะขึ้นไปบนยานได้เนี่ย ลูกเรือเหล่านั้นจะต้องผ่านการทดสอบ คือการทดสอบระบบสังคมแบบปิด เอาลูกเรือ 2,400 คนเนี่ยไปอยู่ที่แอนตาร์กติกา แล้วก็ใช้ชีวิตเป็นสังคมแบบปิดอย่างนั้นเนี่ย 70-80 ปีตั้ง70-80 ปีเนี่ยจะมีการทดสอบระบบจิตวิทยา ระบบการปกครองอาหาร แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ ที่ใช้บนยานนะ เป็นการซ้อมๆไว้ก่อน เพราะทั้งหมดผ่านการทดสอบก็ขึ้นยานเลยนะฮะไปอาศัยอยู่บนโครงสร้างที่หมุนรอบแกนกลาง ไอ้โครงสร้างหมุนรอบแกนกลางเนี่ยมี 5 ชั้นนะ ก็จะแบ่งเป็นการเกษตรที่อยู่อาศัยแล้วก็ที่สันทนาการที่พักผ่อน การเดินทางเนี่ยมันจะหมุนอยู่ตลอดเวลา ไอ้ที่หมุนหมุนเนี่ยเพื่อสร้างระบบแรงโน้มถ่วงให้คนเดินได้เหมือนอยู่บนโลกใบนี้ นอกจากนี้ยังมีระบบจำลองระบบนิเวศนะทะเลสาบป่าไม้แล้วก็ระบบน้ำหมุนเวียนที่ถูกออกแบบไว้แล้วผ่านแนวคิดอะไรต่างๆนะคือน่าสนใจมาก และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ทำให้ยานลำนี้ Chrysalis เนี่ยชนะการประกวดในโครงการ Project Hyperion นะ Generation Ship ยานที่อาศัยแบบหลายหลายรุ่นเพื่อเดินทางระยะไกลๆ หน่อยสร้างว่ายากแล้วเดินทางว่ายากแล้ว แต่สิ่งที่ยากก่อนที่จะเริ่มทุกอย่างคือลูกเรือ คือใครจะต้องไปอาศัยในแอนตาร์กติกา 70-80 ปี นั่นคือ 1 คนเลยนะ คนที่ไปอาศัยอยู่คนแรกไม่ใช่คนที่จะไปแต่เป็นลูกหลานของเขาด้วยซ้ำและสมมติถ้าเกิดอุบัติเหตุภายบนในอวกาศแบบยานระเบิดหรือว่ามีอะไรมาชนอย่างเงี้ย ตุยหมดนะ 2004 เนี่ย ทุกอย่างที่สร้างมาล้มเหลวเลย แต่ว่าเขาน่าจะคิดไปแล้วแหละเขาถึงชนะไง ใครชอบคอนเทนต์นี้นะฮะ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจ คอมเมนต์เป็นกำลังใจ favorite ด้วยนะ วันนี้ไปก่อน bye bye.